หลายคนก็คงจะเคยเจอปัญหาในการคิดหรือว่าทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะ วันนี้เรามีวิธีเรียนลัดโดยเรียนรู้จากคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จ ส่วนวิธีและเทคนิคจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยเจอปัญหาการที่คิดคอนเทนต์ไม่ออก หรือว่าคิดออกมาแล้วมันก็ไม่ปังอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ซ้ำร้ายเนี่ยเสียเงินลงทุนซื้อโฆษณาหมดเงินไปตั้งเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่มีคนสนใจแล้วก็ยังขายสินค้าไม่ออกอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยถ้าเกิดว่าไอเดียของเราผิดพลาดตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็จบเลยสิคะ กิฟจะพาไปดูขั้นตอนในการหาและเรียนรู้เนื้อหาที่มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จ และเกณฑ์ในการศึกษาคอนเทนต์โดยที่เลือกกลุ่มเป้าหมาย เลือกความสนใจ ลองมาดูตัวอย่างใน Mandala Analytics กันนะคะ ลองใช้ Mandala เนี่ยเข้าไปดูคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องหมาที่คนสนใจสำหรับนักการตลาดและเจ้าของกิจการเนี่ยเพื่อไปหาไอเดียทำการตลาด ว่าคอนเทนต์ที่คนทั่วไปเขาสนใจเกี่ยวกับน้องหมานั้นเนี่ยเป็นเรื่องของผู้เลี้ยงเนี่ยถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอน่ารักน่ารักมาลงโซเชียลเราก็ได้เล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ซึ่งจะเห็นว่าคอนเทนต์เหล่านี้ค่ะบนโลกออนไลน์ คนมักจะมีส่วนร่วมสูงที่สุดจากการที่มีการแชร์ภาพแล้วก็วิดีโอทีนี้แบรนด์สินค้าเนี่ยก็สามารถเห็นโอกาสจากการทำคอนเทนต์ตรงเนี้ยโดยใช้ความน่ารักของสัตว์ไปเล่าเรื่องราวเพื่อ tie-in หรืออยากจะถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงคู่กับสินค้าของตัวเองเพื่อที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยหยุดดูคอนเทนต์ของแบรนด์ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่า Mandala เนี่ยได้เรียนรู้จากคอนเทนต์ที่ดีที่ประสบความสำเร็จ และเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างเช่น ดัชนีชี้วัดที่ Mandala เขาได้คัดกรองเนื้อหาคอนเทนต์ที่ดีที่มี engagement ที่สูงที่สุดมาให้แล้ว รวมไปถึงรูปแบบการนำเสนอแต่ละเพจ แต่ละช่องทางได้เลยค่ะว่าเขามีลักษณะการนำเสนอแบบไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นภาพ วิดีโอ ข้อเสนอแนะ หรือแม้แต่เทคนิคการเขียนต่างๆ ดูซิว่าเขาทำกันยังไง เท่านี้ก็จะได้ไอเดียแล้วว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงให้ดีให้ปัง แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จ แถมมีเวลาเหลือตั้งเยอะไปสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆได้อีกนะคะ บอกเลยว่าคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะ หมดปัญหาในเรื่องของการที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกอีกต่อไปแล้วนะคะ ช่วยนักการตลาดแล้วก็นักการขายให้เหนื่อยน้อยลงด้วยค่ะ Content Creator Copywriter หรือ Content Analysis รวมไปถึงผู้ผลิตคอนเทนต์หลากหลายแบรนด์ทั่วโลกเนี่ยก็ยังเลือกใช้ Mandala Analytics นะคะ รวมไปถึงมือใหม่ทั้งหลายเนี่ยที่ยังไม่มีไอเดียลองมาเริ่มต้นใช้งาน Mandala Analytics ดูนะคะ กิฟมั่นใจว่าจะได้ไอเดียที่ดีสุดปังที่ทันสมัยแถมยังเกาะกระแสไปอีกเพียบแน่ๆเลยค่ะ ทดลองใช้งาน Mandala Analytics ได้ฟรี 7 วัน หรือสมัครเพื่อใช้งานเต็มรูปแบบได้ที่ mandalasystem.com หากมีข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมขายของเราได้ทาง sale@mandalasystem.com และยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจรอคุณอยู่ อย่าลืมเข้าไปดูที่ Mandala Academy แล้วพบกันนะคะ